ไหนไหน
เราไม่อยากลง
ไหนไหนนั่นไงนั่นไงจับไม่ได้ จับไม่ได้
มาดูกันว่าน้องเจ้าซันจะจับได้ไหม
มาดูกันนะคะว่าน้องเจ้าซันจะจับปลาได้หรือเปล่า
ลงแล้วนะทุกคนลงแล้วลงแล้วเย้
ลงแล้วนะคะ อ่าเมื่อกี้ยังไม่ลงน้ำเลยตอนนี้ลงน้ำแล้ว อ่า
ขาเปียกขาเปียก เอาเอานั่งเลี้ยว
อ่าทิ้งแล้วนะทุกคนทิ้งกระชอนตักปลาแล้ว
เอามือจับเลย นี่นะคะ วันนี้น้องเจ้าซันจะพาไปจับปลากันนะคะไปไปไป ออกไปเลย หืม นี่นะคะแต่ว่าตอนนี้ปลาอยู่ไหนอะไหนน้องเจ้าซันพาเดินไปดูหน่อยเร็วไปเร็วพี่เวลเรียกแล้วไปเร็วไปเร็ว
มันน่าสนใจมากเลย
อุปกรณ์ใส่ปลานะคะมีน้ำด้วยน้องเจ้าซันสนใจไหม
อ่าไป อืม
น้องตื่นเต้นมากเลย
จับปลากัน
มาเร็วมาเร็ว
จุ๊บอืม
แม่กำลังจะพาไปดูปลานะคะ
เดี๋ยวพี่ตักเอง
โอ้ปลาเต็มเลย
โอ้ยลงเลยไหมลูกลงเลยไหมครับ ลงนี่จับปลานี่จับปลาอย่างนี้จับปลาอย่างนี้เลย
นี่คุณแม่กำลังพาน้องจับปลาตื่นเต้นมากเลยอะดูคุณแม่กำลังจะสอนปลาให้เรา
ได้
นี่แม่แม่จับไม่ได้เลยน้องจับเร็ว
ให้น้องๆจับเร็ว
น้องจับเร็ว จับ
เฮ้ยเฮ้ย
จับอย่างนี้ลูก
นี่
น้องเจ้าซันจะจับได้ไหม เอา
จับไม่ได้ ไหนไหน
เราไม่อยากลง
ไหนไหนนั่นไงนั่นไงจับไม่ได้ จับไม่ได้
มาดูกันว่าน้องเจ้าซันจะจับได้ไหม
มาดูกันนะคะว่าน้องเจ้าซันจะจับปลาได้หรือเปล่า
ลงแล้วนะทุกคนลงแล้วลงแล้วเย้
ลงแล้วนะคะ อ่าเมื่อกี้ยังไม่ลงน้ำเลยตอนนี้ลงน้ำแล้ว อ่า
ขาเปียกขาเปียก เอาเอานั่งเลี้ยว
อ่าทิ้งแล้วนะทุกคนทิ้งกระชอนตักปลาแล้ว
เอามือจับเลย นี่นะคะ จะจับได้หรือเปล่านะ
ได้ไหมนะนี่นี่จับได้ไหมนะ
โอ้เต็มเลยด้วยน้องฉันเต็มเลย
อย่างนี้นั่งลงเร็ว
โอ้
เย้
ได้หลายตัวเลย
เย้ พี่เมล
นี่นะคะเป็นที่ใส่ของน้อง
ใช่ไหมนี
ใส่ลงไปได้ไหม่ ใส่มาได้แล้วมันเหลืออยู่ตรงนั้นตัวหนึ่งอะในนั้นน่ะ โอ้โห
เรียบร้อย
นี่นะคะปลาที่น้องเจ้าซันจับมาได้ มาดูกันว่าชาวประมงเด็กน้อยเจ้าซันจะจับยังไง อะจับอย่างนี้ปลาก็หนีหมดสิ
อ๋อพี่ซันผมจะมาช่วยจับปลาครับ ผมคงจะกินให้หมดเลย
เอาเจ้าไดโนเสาร์จะมาจับปลากินได้ยังไง
เจ้าซันเจ้าไดโนเสาร์จะมาจับปลากินน่ะ
เอา
ไม่ ตอนนี้นะคะก็ฝนตกแล้วขออนุญาตพาน้องเจ้าซันเข้าบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปป้อนผักให้พี่ไดโนเสาร์กินกันค่ะ ไปน้องเจ้าซันปะ